สวัสดีคณาจารย์ทุกท่านและเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลทุกคนด้วยนะคะ ในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Student Engagement กัน ว่าแต่ว่า Student Engagement เนี่ยมันคืออะไรนั้น เรามาทำความรู้จักไปพร้อมๆ กันเลยดีกว่าค่ะ Student Engagement คืออะไร Student Engagement นะคะคือการดำเนินการที่ช่วยให้เกิดกลไกและการขับเคลื่อนภายในคณะพยาบาลศาสตร์ เป็นช่องทางในการสื่อสารระหว่างนักศึกษาและอาจารย์ โดยให้นักศึกษาเป็นกระบอกเสียง เพื่อก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและการปรับปรุงทั้งในเรื่องเรียน กิจกรรม และเรื่องอื่น ๆ ค่ะ อีกทั้ง Student Engagement ยังเป็นกิจกรรมที่สร้างความเชื่อมโยงระหว่างนักศึกษาและคณะพยาบาลศาสตร์ ผ่านการดำเนินการของคณะกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงาน ด้านการมีส่วนร่วมของนักศึกษาและศิษย์เก่า เพื่อการพัฒนานักศึกษาในทุกๆ ด้าน ซึ่ง Student Engagement ของเรานะคะมีอีกชื่อที่เป๊ะปังอลังเวอร์นั่นก็คือ NSSE N นะคะมาจาก Negotiator ผู้เจรจา S Smart ชาญฉลาด S Solvability ความสามารถในการแก้ไขปัญหา และ E นะคะคือ Efficiency มีประสิทธิภาพ NSSE เมื่อแปลรวมกันจะมีความหมายว่า เจรจาอย่างชาญฉลาด แก้ปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนอัตลักษณ์นะคะหรือ motto ของคณะกรรมการ Student Engagement ของคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลคือ NS ไปด้วยกันไปได้ไกลค่ะ โครงสร้างของคณะกรรมการ Student Engagement นะคะ ประกอบด้วยบุคลากรทุกภาคส่วนของคณะ มีอาจารย์ที่นักศึกษาให้ความไว้วางใจ และนักศึกษาทุกชั้นปีเข้าร่วมเป็นกรรมการ และเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการรับเรื่องราวร้องทุกข์ต่างๆ ของนักศึกษาที่ต้องการให้คณะกรรมการช่วยเหลือ โดยให้นักศึกษาที่เป็นกรรมการ เป็นสื่อกลางระหว่างชั้นปีกับคณะ และอาจารย์นะคะก็สามารถเป็นสื่อกลางและนำเรื่องราวร้องทุกข์ของนักศึกษามาแจ้งที่ประชุมได้ เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาต่อไปค่ะ หน้าที่ของ Student Engagement นะคะก็จะเป็นการดำเนินงานด้านการมีส่วนร่วมของนักศึกษาและศิษย์เก่าในด้านต่างๆ ผ่านกระบวนการ Well-being Survey ดังนี้ ด้านการจัดการเรียนการสอน นักศึกษาทุกชั้นปีดำเนินการประเมินการจัดการเรียนการสอนและวิธีการสอน เพื่อนำผลการประเมินมาปรับแผนการศึกษา และหาแนวทางการปรับปรุงต่อไป ด้านคุณภาพชีวิตของนักศึกษา ได้แก่ สภาพคล่องทางการเงิน ด้านสุขภาพกายและใจ ได้แก่ สิ่งที่มีผลกระทบกับจิตใจของนักศึกษา และทำให้เกิดภาวะซึมเศร้า และด้านอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องค่ะ ต่อไปจะเป็นการแนะนำคณะกรรมการภายใน Student Engagement คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ